ตลาดหน้าหนาวปิดตัวลงไปแล้วเมื่อช่วงวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในทีมที่ขยับตัวเพื่อเปลี่ยนทีมมากที่สุดก็คืออาร์เซนอล แผนของอาร์เซนอลในตลาดหน้าหนาวชัดเจนมาก พวกเขาต้องการได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพ แต่สิ่งสำคัญกว่าก็คือการปล่อยผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีม เมซุตโอซิล โซคราติส ปาปาสโทปูลอส โชครานมูตาฟี เซอัสโคลาซินัสต่างย้ายออกไปหลังปิดตลาด ขณะที่มาร์ตินโอเดกาดกับแมตต์ไลอันถูกเลือกเข้ามาแทนที่ ก่อนหน้านี้ทีมของอาร์เตต้ามีขนาดที่ใหญ่เกินไป ผู้เล่นจำนวนมาก ทำให้อาร์เตต้าไม่สามารถให้โอกาสลงสนามได้มากพอในช่วงครึ่งหลังฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นปัญหาชัดเจนมากถึงขนาดต้องตัดเมซุตโอซิลกับโซคราติสออกจากทีมชุดลุยพรีเมียร์ลีกและชุดลุยยูโรปาลีก ส่งผลให้ทั้งคู่ไม่ได้ลงสนามให้กับอาร์เซนอลแม้แต่วินาทีเดียวในฤดูกาลนี้ อาร์เตต้ายอมรับว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และนั่นทำให้อาร์เซนอล ลงมือจัดการขุมกำลังในทีมทันทีที่ตลาดเปิดทำการ เรารู้ดีว่าเรามีขุมกำลังขนาดใหญ่ หลากหลายสิ่งหลายอย่างที่ควรเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ เราไม่สามารถทำได้ด้วยเหตุผลต่างๆ มีนักเตะบางคนที่จะต้องย้ายออกไปด้วยสัญญายืมตัว บางคนก็ต้องย้ายออกไปเลย นั่นคือเป้าหมายหลัก เพราะเราไม่สามารถมีจำนวนผู้เล่นขนาดนี้ในแต่ละตำแหน่งได้ แม้จะมีเป้าหมายชัดเจนในการโละผู้เล่นหลายคนออกจากทีม แต่ด้วยเวลาราวสี่สัปดาห์ของตลาดเดือนมกราคม น้อยคนนักจะคิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถปล่อยผู้เล่นที่ต้องการปล่อยออกไปได้ทั้งหมด ไม่มีใครกล้าฟันธงว่าเมื่อถึงตลาดปิดตัวลง โอซิล โซคราติส มุตาฟี และโคลาซินัสจะย้ายออกจากทีมทั้งหมด แต่อาร์เซนอลทำได้ แถมส่งดาวรุ่งอย่างวิลเลียมซาลีบา เอสลีย์แมตเลนไนท์ และโจวิลล็อก ออกไปหาประสบการณ์กับทีมอื่นได้อีก โชครานมูตาฟีย้ายออกไปร่วมทัพชาวเก้ในวันสุดท้าย ลงเล่นร่วมกับเซียสโคลาซินัสที่ย้ายไปด้วยสัญญายืมตัวก่อนหน้านี้ ขณะที่โอซิลโยกไปเล่นให้กับเฟเนบาเช่ในตุรกี และโซคราติสกลับบ้านเกิดไปร่วมทัพโอลิมเปียกอส โอซิล โซคราติส และมูตาฟี เหลือสัญญากับอาร์เซนอลถึงซัมเมอร์นี้ทั้งหมด แต่ทั้งหมดยินยอมที่จะจบกับอาร์เซนอลเพียงเท่านี้ หลังได้เจรจากับเอดู ผอ.เทคนิคของสโมสร ไม่มีตัวเลขยืนยันชัดเจนว่าอาร์เซนอลจะต้องจ่ายชดเชยมากแค่ไหนกับการยกเลิกสามสัญญาผู้เล่นซีเนียร์ แต่ที่ชัดเจนคือการปล่อยทั้งสามออกไปได้ในเดือนนี้ทำให้สโมสร save ค่าใช้จ่ายในเรื่องของนักเตะลงได้อย่างมหาศาล และเป็นสิ่งที่ดีกว่าปล่อยเอาไว้แบบเดิมให้นักเตะอยู่กับทีมจนจบซัมเมอร์ โอซิลรับค่าเหนื่อยมากที่สุด สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะที่มูตาฟีกับโซคราติสรับเท่ากันที่ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เมื่อร่วมกับเซอัสโคลาเซนัส หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ วิลเลียมซาลีบา สี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เอนสลีย์แมตเลนไนท์ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ โจวิลล็อก สองหมื่น ปอนด์ รวมไปถึงแมตต์เมซี่ ผู้รักษาประตูสำรองที่ค่าเหนื่อย หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อาร์เซนอลจะประหยัดเงินไปได้ประมาณ สิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์ในช่วง หก เดือนต่อจากนี้ การปล่อยผู้เล่นอย่างโอซิล โซคราติส มุตาฟี และโคลาซินัสออกจากทีมไปได้ ทำให้มิเกลอาร์เตต้ามีขนาดทีมที่กระชับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป และเหลือผู้เล่นที่พร้อมใช้งานจริงๆ ไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังอีก ขณะที่เอดูก็ถือว่าทำงานได้โอเคทีเดียวกับตลาดนักเตะรอบนี้ หลังถูกตั้งคำถามมากมายตอนเข้ารับตำแหน่งเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ด้วยการที่ขาดประสบการณ์ และต้องมารับผิดชอบกับงานของยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีก แต่สิ่งที่เอดูทำในตลาดหน้าหนาวล่าสุดถือว่าเด็ดขาด เพราะเลือกจะยกเลิกสัญญาผู้เล่นถึง สาม คน และหนึ่งในนั้นคือขวัญใจแฟนบอล แต่ก็เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องทำ ก่อนหน้านี้หลายปีอาร์เซนอลเลือกยื้อปัญหาบางอย่างเอาไว้ให้นานเกินไป ปัญหาเล็กน้อยจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ในเวลาต่อมา ซัมเมอร์ที่แล้วไม่ใช่ซัมเมอร์ที่ง่ายสำหรับทุกทีม แต่เอดูและอาร์เตต้าก็ยังปิดดีลคว้าสองผู้เล่นสำคัญทั้งกาเบรียลมากันเยส และโทมัสปาเต้มาร่วมทีมได้ รวมถึงต่อสัญญากับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง บุกโยซาก้า และกาเบรียลมาติเนลลี่ ก่อนต่อยอดในตลาดรอบนี้ถือว่าน่าประทับใจเช่นกัน วิลเลียนอาจกลายเป็นความผิดพลาดกับสัญญา สาม ปีที่เซ็นกันไว้ แต่การปล่อยผู้เล่นบิ๊กเนมหลายคนออกจากทีมถาวรในตลาดหน้าหนาว จะส่งผลดีต่อสถานะทางการเงินของสโมสร ในขณะที่บางคนก็ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโมสรอื่น มาร์ตินโอเดการ์ดเข้ามาเพื่อเพิ่มศักยภาพในแนวรุก ขณะที่แมตต์ไรอันก็เป็นการเสริมทัพที่ดี ในการเป็นอะไหล่ให้กับแบรนด์เลโนในช่วงที่อเล็กซ์ลูนาซันยังต้องใช้เวลาปรับตัว การไม่ได้ค่าตัวโอฟิล มุสตาฟี โซคราติส เป็นเรื่องที่น่าเสียดายและเจ็บปวด แต่การลงเอยแบบนี้ก็ถือว่ายอมเจ็บเพื่อให้ทุกอย่างจบ ดีกว่ายื้อกันไปหลายเดือน จนสัญญาระยะสั้นสิ้นสุด ซึ่งอาจจะต้องเจ็บยิ่งกว่า